กลับมาติดตามรายการ We Are Soldiers กันต่อนะคะ ไปติดตามการช่วยเหลือประชาชนในช่วงฤดูหนาวนี้ค่ะ หน่วยทหารของกองทัพบกได้ร่วมกันส่งมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการในพื้นที่ชุมชนรอบๆค่ายค่ะ พันโทสรเชษฐดีเอื้อผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดร่วมกับผู้นำชุมชนและอาสาและอาสา และอสมลงพื้นที่ชุมชนรอบค่ายมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุผู้ยากไร้และผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่บ้านหนองคลองหมู่แปดตำบลโนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวนะคะมีอากาศค่อนข้างหนาวเย็นมีหมอกลงในช่วงเช้าหน่วยทหารในพื้นที่จึงได้บูรณาการร่วมกับผู้นำชุมชนในพื้นที่ค่ะนำผ้าห่มกันหนาวไปมอบให้ถึงที่บ้านเลยนะคะซึ่งเป็นการลดค่าใช้จ่ายแบ่งเบาภาระในครัวเรือนบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะอีกทั้งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหน่วยทหารกับประชาชนและเพื่อแสดงออกถึงความห่วงใยของกองทัพบกที่มีต่อประชาชนค่ะโดยได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องประชาชนมีความซาบซึ้งใจที่เจ้าหน้าที่ทหารได้เข้ามอบผ้าห่มและให้กำลังใจและคอยให้การช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาสค่ะ